ฮัลโหลคิม ลงไหนคิม
ไม่รู้ครับ พี่จะโดดป่ะครับ
ได้ครับโดดไหนก็ได้ครับโดดเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลดีนะเอาเลยเอาเลยไหนก็ลงได้หมดเลยฮะ
นะนี่ครับ
กล้าตาแบบ
มีตี
มีบนบนบนหัวตี้นึงอ่ะ
อีกรอบหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
กล้องเงยนะ
I need a weapon.
ไม่มีปืนชิบหาย
ไม่มีตีนด้วย ตีนเต็มเลย
มีดิ โอ้ยเฮียมันได้ปืนด้วย
Watch out!
ลูกซอง นี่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 
Watch out!
ลองลูกซอง ฆ่ามัน
เหี้ยเอ้ยโคตรไวเลยว่ะ
โอ้ my god บนนู้นตัวหนึ่ง
Watch out!
หมอบ
บนนู้นตัวหนึ่งบนนู้นระวังระวัง
เอ้ย หมอบเปลี่ยนลูก
เบอร์สี่คิมระวังบนบนกล่องซิมคิม
Watch out!
นู่นนู่นนู่นบนกล่องมีนะระวัง
Watch out!
นี่วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
Watch out! Watch out!
อีกแล้วอีกรอบนึงนะ อีกมาดิโอ้โห
โอ้
อะไรวะ
คิมคิมี go back เลยคิมี go back ไม่ได้เหรอ
ไม่มีปืนเหรอพี่มีปืน
หนีเลยได้ไหมหนีได้ไหมไปชุไปไปเรียกสัญญาณ
บอกบอกเดียววิ่งยิงเขาวิ่งยิงเขา
นายซื้อ
สวย ผมขอปืนแป๊บนึง
อีกตัวหนึ่งข้างบนข้างบน
Marked a location. Watch out!
up pace up pace has one up pace up pace
Watch out!
up อ่ะ up อ่ะ มันไม่มีปืนเหมือนกันนี่หว่าข้างบน อ่ะ
Watch out!
มันนอนหมอบอยู่อ่ะ นายซื้อ
เอาแม่งเลยซ้ำเลยลากเลย
เออสวยกูส
เฮียกูได้สกายแต่ยิงไม่ทันลูกซองเหลือเชื่อ หาปืนก่อน
อืมหาปืนก่อน มันต้องหนีไปเรียกตรงนั้นแน่เลย มันอาจจะดักดักซุ่มเรา
มีตัวด้วยพี่ผมอ่ะมาเร็วมาเร็ว
มีมีใครเอา Spider-Man ไหมครับ
อยู่บนไหนวะเบอร์สอง
มีใครเอา Spider-Man ไหมครับ
เอาครับเอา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  ไปได้ไหมนะครับ ขอบคุณครับ เออลงเสา electric นั่นแหละ
มันมี Spider-Man ด้วยนะ
Watch out!
โอเคโอเค เออใช่อยู่ตรงนั้นจริงเว้ย
ไงยิงไง
ถ้ามันยิงกันอยู่วะ
โอ้ยข้างนี้ข้างมา
โอ้ย โอ้ยข้างเฮีย
ข้างมา
เยอะว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปา smoke ก่อน ปา smoke ให้ปา smoke ให้
เอ้ย
ข้างหลังนี่อะไรวะแป๊กแป๊กแป๊กนะ
บอดไอ้ป๊อกแป๊กกับบอด
ไหนวะ ไอ้คนอยู่ไหนอะอ๋อเนอะ
ไอ้ป๊อกแป๊กกับบอดเมื่อกี้เนี่ย
โอเคโอเค ไอ้คนอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงนี่ไง
Watch out!
ไม่มี scope อ่ะ
นั่นแน่
สวย
หมดมือแล้ว
ตาย two more time แล้วใช่ไหมโอเค โอ้ โอ้ enemy enemy enemy
อู้ โอ้ยเบอร์สี่ตกต้นไม้เกือบตาย
ไหนวะเดี๋ยว
ปั๊มเลือดก่อนนะเบอร์สี่ปั๊มเลือดก่อนนะ
ไม่เห็นวะ ไปทำไมไม่มันจะขึ้นมันขึ้นยากขึ้นเย็นจริงเออเพื่อนข้าง ไม่ใช่ไม่หลายทางวะ ระวังนะเพื่อน ไม่เห็นวะ ต้องไปวงก่อนนะเบอร์สี่ไปเบอร์สี่ถอยก่อนเบอร์สี่ถอยก่อน
ถอยไม่ได้ล็อก
ถอยถอยไปเข้าวงไป ไม่ได้เหรอ ตัวนกอยู่ไหนวะ อันแน่ ไอ้ตา สวย
สวย
พี่หยี พี่หยี
Watch out!
หมู่บ้านนี้มีฮะ
โอเค
เห็นตัวหนึ่ง
โอเคครับโอเคระวัง
สองฮะ เห็นสอง
โอเค
น็อกหนึ่งฮะ
สวยเพื่อน nice nice
น่าจะครบตี้มั้งฮะ
บ้านไหนนะ
Watch out!
มันจะมาเรียกเพื่อนแน่เลยวะ เพื่อนลงมา นกไปดีเฮีย นะซุ่มอะไรไอ้สัตว์นะ จะมาเรียกเพื่อนเหรอ
อุ้ย
โอ้ nice โอ้ Give me be careful you oh my god ขอลิงก์ได้ไหม ไหนวะ สัตว์
เบอร์สี่นี่สเต็ปโคตรดีเลยว่ะพี่เกมหน้าเชิญเขาเล่น
ฮะ โอ้ยเฮียไหนตัวไหนยิงมาอีกวะ
เบอร์สี่อ่ะ
อย่าโอ้ฝั่งนู้น
แต่สเต็ปเล่นมากนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ถ้าถ้าเขาเล่นคนเดียวเกมหน้าเชิญเขาเล่นเลยให้เขาแบก
โอ้ยฝั่งนู้นแม่งโคตรเสือกเลย เพื่อนมันนั่นแหละนะหวย
กดไปแล้วเจ็ดคิวคนล้วนๆ
อืม
โคตร
คอได้ไหมเบอร์สี่
อืมอย่าอย่าพึ่งเลย มองยังไม่เห็นคน
ไม่ทันแล้วเพื่อนไปเลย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  วงมาแล้ววงเจ็บวงเจ็บ
เออ วงหมดแล้วด้วยแล้วก็คออยู่คออยู่นอกวง
ไม่เห็นฝั่งนี้เมื่อกี้อ่ะบ้าจริงเอ้ย
Watch out!
สายยิงไอ้ตัวนี้น็อกแล้ว
Watch out! Watch out!
แม่งมันชุบเพื่อนมันทันด้วยนะ
ยังไงนี่
อยู่นอกวงนะเพื่อนมันวิ่งเข้ามาตรงศพผมอ่ะตรงศพผมอ่ะเออ
หักโค ไอ้เหี้ยไม่ทัน
อุ้ยไฟ
โดนไฟ
โอ้ Spider-Man โอ้รอดเว้ย
รอด
เฮ้ยสุดวิด
สเต็ปโคตรดีเลยจริงๆ
อืม
สเต็ปเขาดีมาก ผมนั่งดูอยู่ว่าจะเรียนแบบเดี๋ยว
อืม สวยเออเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ย มึงอยากโค ลากแม่ง
เออ
สเต็ปโคตร
อู้ยกินไก่มั้งนะใช่ใช่เล่นดีเล่นดีไปสิ
ก็ยิงสามนัดเข้าสามนัดเข้ายังไงวะเวลาผมกด scope แม่งเปิดหัวตลอดเลย
แล้วยิงนิ่งไงเขายิงนิ่งยิงคมอ่ะ
ไม่ผมอยากรู้เขาปรับ scope ความเร็วเท่าไหร่ไง
บางคนก็เล่นไม่ปรับ
แล้วแต่คนนะแต่ผม
เหลือสี่ตัวใช่นู่นนู่นนู่น
นี่ดูดินี่คูณหกไม่ย่นนะคูณหกไม่ย่นนะดูดิ
ย่นไหมอ่ะไม่ย่นเหรอ
ไม่ย่นนี่หกไม่ย่นนะ
โอ้ไม่งนิ่งจังวะ
โอ้ย
สวย เออโอ
หมดดิฮัลโหล้ หาย
<laughs> ดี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 
ตบมือเลย
สวยสวยสวย
โคตรสุดเลยว่ะ
เออ
เพื่อนคูณหกไม่ย่นนั้นปรับความเร็วเท่าไหร่อ่ะฮัลโหล
ไม่ย่นเหรอเฮ้ยยิงไม่ดีดเหรอ
ไม่ย่นไม่ย่น
อืมถ้าไม่ย่นดีดจัดนะถ้าถ้ายิงนะ